เรื่องใจ เป็นเรื่องใหญ่ เพราะเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากต่อชีวิตของทุกๆคน จึงมีคำพูดที่ติดปากว่า คนเราเน่ะ จะแพ้ชนะขึ้นอยู่ที่ใจ แต่ใจคิดว่าทำได้ก็จะทำได้ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง เวลาตั้งใจทำอะไรแล้วทำให้สำเร็จ ก็จะไม่ยอมล้มเลิก ในที่สุดใจที่เข้มแข็งนี้เอง จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ไขไปสู่ความสำเร็จ การปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เป็นเรื่องของการฝึกใจ เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้มีใจ ที่เป็นธาตุสำเร็จ มีประสิทธิภาพ จะเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานได้ ฉะนั้น เราก็ต้องหมั่นปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนากันอย่างสม่ำเสมอ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในจิตตวรรคความว่า กุลบุตร พึงรู้จักกายนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนหม้อน้ำกั้นจิตนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนนคร และพึงรบกับมารคือกิเลส ด้วยอาวุธคือปัญญา พึงรักษาชัยชนะไว้ และพึงเป็นผู้ ไม่ติดในที่อยู่อาศัย ร่างกายของเราเปรียบเสมือนหม้อน้ำที่สักวันหนึ่งก็จะต้องมีอันแตกทำลายไป เราจะต้องรีบสร้างความดี ก่อนที่สังขารนี้จะแตกดับไป ใจของเราเปรียบเสมือนเมือง ที่มีผู้คนคือ อารมณ์ที่ดี และไม่ดีผ่านเข้ามา ทางเข้าออกก็มีได้หลายทาง เช่นทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกาย ถ้าไม่ระวังให้ดี ก็จะทำให้ถูกอารมณ์ที่ไม่ดี คือกิเลสประทุษร้ายเอาได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์ รบกับกิเลส โดยใช้ภาวนามยปัญญา ซึ่งเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาเท่านั้น ส่วนปัญญาที่เกิดจากการเรียนการฟัง หรือปัญญาที่เกิดจากการคิด ไม่สามารถเอาชนะ หรือพอที่จะต่อกรกับกิเลสได้เลย กิเลสแปลว่าความเศร้าหมอง ที่ทำให้ต้องเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏ กิเลสกามคือความยินดี ในรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ คือความยินดีทางใจ เป็นหนึ่งในกิเลสสามอย่าง การลุ่มหลงหมกมุ่นในกามราคะ เป็นอันตรายต่อชีวิต เหมือนการติดยาเสพติด เพราะทำให้เสียเวลาในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เสียโอกาสในการสร้างบารมี และแสวงหาพระรัตนตรัยภายในตัว กามราคะเป็นดอกไม้ ของผู้ยังมีอินทรีย์อ่อน ที่อ่อนแอทั้งจิตใจ และอ่อนปัญญาในการแสวงหาความหลุดพ้น เยี่ยงบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย การจะข้ามพ้นกามราคะไปได้ พระพุทธองค์ทรงให้หลักไว้อย่างไร เรื่องของพระอรหันตเถระ ที่หลวงพ่อจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะให้คำตอบได้เป็นอย่างดี เรามาติดตาม รับฟังกันเลยนะจ๊ะ พระอรหันตเถระรูปนี้ มีชื่อว่ากัปปะ อดีตชาติของท่าน ก่อนที่จะมีความมั่นคงในการสร้างบารมี วัฏจักรชีวิตของท่าน ก็ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป แต่มาในชาติหลังๆ ท่าน รักในการสั่งสมบุญ รักในการปฏิบัติธรรม มากกว่าชาติที่ผ่านๆมา บุญที่ท่านได้ทำมากขึ้น ได้นำพาคุณภาพชีวิตของท่านดีขึ้น และมั่นคงในการดำเนินชีวิต ทำให้เกิดอยู่ในสุคติ โลกสวรรค์กับโลกมนุษย์เป็นหลัก ในยุคของพระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้บังเกิดในตระกูล ที่สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย บิดาท่านได้ล่วงลับไป ตั้งแต่ท่านยังไร้เดียงสา พอท่านโตขึ้น เมื่อรู้ความ จึงได้รู้ว่า ตัวเองนั้น พอได้ตายจากไปนานแล้ว ทำให้เข้าใจชีวิตในสังสารวัฏได้ ตั้งแต่ยังเด็ก ที่มีเกิด ก็ต้องมีตาย มีภพมีพรากเป็นธรรมดา ท่านเข้าใจธรรมชาติของชีวิตที่ไม่แน่นอน เหมือนกับความแปรปรวนของธรรมชาติทั่วไป ที่มีวันแตกทำลาย ไม่ช้าก็เร็ว แล้วท่านก็ขวนขวายในการสร้างบารมี ก็เป็นเสบียงในชาติเบื้องหน้า ครั้งหนึ่งของชีวิตในชาตินั้น ท่านได้สร้างบุญใหญ่ที่ปลื้มปิติกว่าครั้งใดๆคือ ท่านได้ประดับต้นกัลปพฤกษ์ ซึ่งใช้เป็นต้นไม้ทอดผ้าป่า โดยทั่วไปชาวบ้านจะเอาธนบัตรประดับต้นไม้ แต่ท่านประดับด้วยผ้าด้วยแก้วมณี และด้วยพวงดอกไม้ แล้วน้อมนำไปเป็นเครื่อง สักการะบูชา พระสถูปของพระสิทธัตถะพุทธเจ้า ด้วยบุญนั้น ทำให้ท่านได้ท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตาย อยู่แต่ในเทวโลกและมนุษยโลก เพียงสองภพภูมิเท่านั้น ในพุทธุปบาทการนี้ ท่านได้มาบังเกิดในราชสกุลอยู่ประจำแคว้นมคธ ที่พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย ด้วยผลบุญที่ได้ประดับต้นกัลปพฤกษ์ บูชาพระสถูป ทำให้ราชสกุลของท่าน มีเครื่องประดับมากมายกว่าราชสกุลอื่นๆท่านเป็นพระราชาที่ชอบสนุกสนาน ชอบเที่ยวเตร่เฮฮา และมักมากในเบญจากามคุณทั้งหลาย ต่อมาเมื่ออินทรีย์ธรรมของท่านแก่กล้าขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงออกจากพระมหากรุณาสมาบัติ แล้วตรวจดูเวไนยสัตว์ ได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชาหนุ่ม มาปรากฏในข่ายพระญาณ ทรงทราบว่า พระราชาพระองค์นี้ ได้ฟังอสุภกถาแล้วจะคลายความกำหนัดยินดี ในเบญจากามคุณ พอเสด็จออกผนวด จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พอรุ่งเช้าจึงเสด็จเหาะไปหาทางอากาศ แล้วตรัสอสุภกถา สอนพระราชาว่า ร่างกายนี้เต็มไปด้วยของโสโครก และมลทินต่างๆมีหลุมคูดใหญ่เป็นที่เกิด เป็นดุจ บ่อน้ำคลำที่มีมานาน เป็นดุจฝีใหญ่ เป็นกายเต็มไปด้วยหนองและเลือด เต็มไปด้วยหลุมคูด มีน้ำไหลออกเป็นนิด หลั่งของเน่าเสียออกอยู่ประจำมีเส้นเอ็นใหญ่หกสิบเส้น รัดรึงไว้ มีเครื่องฉาบทา คือเนื้อฉาบทาไว้ มีเสื้อคือหนังหุ้มห่อไว้ เป็นกายเปื่อยเน่าไม่มีประโยชน์ เชื่อมต่อไว้ด้วยโครงกระดูก เกี่ยวร้อยไว้ด้วยด้ายคือเส้นเอ็น ผลัดเปลี่ยนอิริยาบถได้ เพราะมีมหาภูตรูปสี่ ชีวิตินทรีย์ ลมอสาสะปัสสาสะ และวิญญาณเป็นต้นเกี่ยวเนื่องกัน ตลอดจนผู้มีจิตเป็นไปตามความปรารถนา ดำเนินไปสู่ความตายอย่างแน่นอน อยู่ใกล้มัจจุราช ละทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้เอง ร่างกายที่ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ ถูกกิเลสเครื่องร้อยลัดสี่อย่าง ร้อยลัดไว้ เป็นกายจมลงในห้วงน้ำคือกิเลส ถูกข่ายคืออนุสัยกิเลสปกคลุมไว้ ประกอบด้วยนิวรณ์ห้า เพียบพร้อมด้วยวิตก ถูกรากเหง้าแห่งภพ คือตัณหารัดลึง ถูกเครื่องปิดบังคือโมหะปิดบังไว้ ร่างกายนี้ ถูกเครื่องหมุนคือกรรมให้หมุนไป จึงหมุนไปอย่างนี้ สมบัติที่มีอยู่ในร่างกายนี้ มีวิบัติเป็นที่สุด ย่อมมีความพลัดพรากกันเป็นธรรมดา เหล่าปุถุชนผู้โง่เขลา ซึ่งยึดถือร่างกายนี้ ว่าเป็นของเรา ย่อมทำสังสารวัฏที่น่ากลัวให้เจริญ ทั้งยึดภพใหม่ไว้ เหล่ากุลบุตรผู้เป็นบัณฑิต ซึ่งละร่างกายที่น่ารังเกียจนี้ เหมือนคนที่ต้องการความสุข อยากมีชีวิตอยู่ เห็นอสรพิษตัวเปื้อนคูถแล้ว ก็หลีกหนีไป กุลบุตรเหล่านั้น คลายอวิชชาและภวตัณหา ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งภพได้แล้ว จากปรินิพพานอย่างไม่มีอาสวะ พระราชาครั้นทรงสดับอสุภกถาแล้ว ก็รู้ว่าการบวชคือทางดับกามตัณหา ได้อย่างแท้จริง ทรงรังเกียจเบญจากามคุณ และมีพระทัยสลดสังเวชในอัตภาพ ของพระองค์เป็นอย่างมาก จึงทูลขอบวชทันที พระผู้เป็นภาคเจ้า ทรงมีรับสั่งให้พระอานนท์บวชให้ พระอานนท์ได้สอนตจปัญจกะกรรมฐานแล้ว มาถึงขั้นตอนที่จะปลงพระเกศา พระราชาหนุ่มได้ทำใจหยุดใจนิ่ง ควบคู่ไปด้วย โดยใช้ปอยผมเป็นนิมิต พิจารณาเห็นไตรลักษณ์ในปอยผม รวมไปถึงสังขารร่างกาย ในที่สุดก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย การรู้จักเอาชนะ ความกำหนัดยินดีในกามนั้น ถือว่าเป็นที่สุดของชัยชนะ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ทีเดียวนะจ๊ะ เพราะเป็นชัยชนะที่ไม่กลับแพ้ ไม่ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ เปลี่ยนจากสุขที่เคยได้จากเป็นจากกามคุณ ซึ่งเป็นสุขชั่วครั้งชั่วคราว มาเป็นสุขอันเกิดจากการได้บรรลุธรรม ซึ่งเป็นธรรมรสอันยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้น ชีวิตการสร้างบารมีของลูกๆทุกคน ก็ต้องหมั่นนึก หมั่นคิดถึงความปฏิกูล ความไม่งามของสรีระ ร่างกายบ่อยๆ แล้วใจของเราจะเกลี้ยงเกลาไม่เร่าร้อน จะคลายความยึดมั่นถือมั่น คลายความกำหนัดยินดีในกาม และความยินดีในพระนิพพานก็จะเข้ามาแทนที่ เมื่อลงมือปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ก็จะสามารถ ทำใจหยุดใจนิ่งได้ อย่างง่ายดาย เป็นอัศจรรย์กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์